เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดในแนวรับของทีมเราอย่างทางเวอร์กิลฟานไดค์ปะการังกัปตันทีมของเรากันก่อนเลย หากเราย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อีกหนึ่งนักเตะสตาร์ดังภายในทีมของเราอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปีกทีมชาติอียิปต์ก็เพิ่งที่จะจรดปากกาต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรของเราออกไปอีก สอง ปี จากสัญญาเดิมที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ขยายออกไปจนกระทั่งถึงช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด นั่นทำให้มันเกิดเครื่องหมายคำถามตามมาเลยว่าแล้วตัวของทางฟานไดค์ที่เขาเองก็ตกอยู่ในสถานการณ์ที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน หลังจากแรกเริ่มเดิมทีเจ้าตัวก็มีข้อผูกมัดกับทีมของเราถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วยเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเขาจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปหรือไม่อย่างไรกัน เมื่อวานนี้ทางเดวิดลีสเหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดังจากทาง Anfield Index สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการออกมาฟันธงแบบตรงประเด็นเลยว่าตัวของทางฟานไดค์จะมีการประกาศเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกมาก่อนช่วงสุดสัปดาห์นี้และหลังจากผ่านไปได้เพียงแค่ไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็มีการประกาศเรื่องนี้ออกมาตามนั้นจริงๆหลังจากทางสโมสรของเราก็ได้ยืนยันการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับตัวของทางฟานไดค์ออกไปอีก สอง ปี ซึ่งจะทำให้เขาได้ลงเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลของเรายาวไปจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบเจ็ด วากิวฟานไดค์ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลออกไปเรียบร้อยแล้วในวันนี้แถลงการอย่างเป็นทางการของทางสโมสรเราระบุเอาไว้อย่างชัดเจน เขาได้ขยายช่วงเวลาของเขากับทางสโมสรออกไปมากกว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า กัปตันทีมของเราได้จรดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่ในเอกสาร ซึ่งจะทำให้เขาได้อยู่ยงกับทีมต่อไปตลอดช่วงสองฤดูกาลข้างหน้า หลังจากเจ้าตัวก็ผ่านการลงเล่นให้กับทีมมาแล้วมากกว่า เจ็ด ปีครึ่ง นับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาสู่ทีมแอนฟิลด์เป็นครั้งแรกจากทางเซาท์แฮมป์ตัน ข่าวดังกล่าวตามมาหลังจากที่ตัวของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์เองก็เพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรออกไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยที่ตัวของทางดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็ผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย ทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ แชมป์ เอฟ เอ คัพ และแชมป์ลีกคัพอีกสองสมัย ไหนๆก็เปิดประเด็นเรื่องแถลงการอย่างเป็นทางการของสโมสรเราถึงการประกาศการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางเวอร์กิลฟานไดค์ดังกล่าวข้างต้นกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเช่นเดียวกัน ถ้าเราจะขยับมาดูบทสัมภาษณ์แรกของตัวฟานไดค์ถึงการต่อสัญญาฉบับใหม่ดังกล่าวข้างต้นกันบ้าง เมื่อเขาก็มีการออกมาประกาศชัดเลยว่าแม้ก่อนหน้านี้มันจะมีกระแสข่าวลือต่างๆนานาออกมามากมาย แต่ตัวเลือกหนึ่งเดียวภายในดวงใจของเขาก็คือการอยู่กับทางลิเวอร์พูลต่อไปไม่เคยเปลี่ยนแปลงกันเลยทีเดียว หลังจากเจ้าตัวย้ายมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของเราย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยสนนราคา เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งเป็นค่าตัวสถิติกองหลังที่แพงที่สุดในโลกณช่วงเวลาดังกล่าวอีกด้วย และตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาเขาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าค่าตัวดังกล่าวนั้นคุ้มค่าเงินแทบจะทุกเพนนีกันเลยทีเดียว ทั้งนี้ในการให้สัมภาษณ์ล่าสุดของตัวฟานไดค์เจ้าตัวก็ชี้ชัดออกมาอีกด้วยว่าเขาต้องการที่จะนำพาสโมสรของเราไปสู่ความสำเร็จตลอดช่วงเวลา สอง ปีข้างหน้าที่เจ้าตัวเพิ่งจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรของเราออกไป ผมมีความสุขอย่างมากเลยนะ และในขณะเดียวกันผมก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งด้วยฟานไดค์กล่าว แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยประเด็นของอารมณ์ความรู้สึก มันมีสิ่งต่างๆมากมายที่ผ่านเข้ามาภายในหัวของผมนะ แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่ามันเป็นความรู้สึกภาคภูมิใจจริงๆ มันเต็มไปด้วยความสุขและมันก็เป็นอะไรที่น่าทึ่ง เส้นทางอาชีพของผมที่มีจนกระทั่งถึงปัจจุบันมันสุดยอดมาก และการที่ผมสามารถจะขยายมันออกไปได้อีกสองปีกับสโมสรแห่งนี้ก็เป็นเรื่องราวที่น่าทึ่ง มันจึงทำให้ผมมีความสุขอย่างแท้จริง ผมเลือกลิเวอร์พูลมาโดยตลอดเลยนะ มันเป็นเช่นนั้นมาเสมอ นี่คือทีมที่อยู่ในหัวของผม และผมเองก็มีแผนการในระยะยาวกับพวกเขา ดังนั้นมันจึงเป็นลิเวอร์พูลมาโดยตลอด ผมไม่เคยสงสัยในตัวเลือกของตัวเองเลย ผมอยากอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อตัวของผมเอง แล้วก็เพื่อครอบครัวของผมด้วย ผมเป็นส่วนหนึ่งของลิเวอร์พูล บางคนอาจจะบอกว่าผมเองเป็นเหมือนกับสเกลเซอร์อีกหนึ่งคนเลยนะ และผมก็ภูมิใจด้วยที่ได้ยินอะไรแบบนั้น มันทำให้ผมเองรู้สึกยอดเยี่ยมมากๆ เมื่อฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ของตัวเวอร์กิลฟันได้กับทีมของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เรายังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เมื่อมันมีการเปิดเผยออกมาว่านอกจากลิเวอร์พูลของเราแล้วในช่วงที่ตัวของทางฟันได้กำลังใกล้จะหมดสัญญากับสโมสรนั้น มันก็มีอีกหนึ่งสโมสรที่หวังจะฉกฉวยประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวข้างต้น พวกเขาไม่ใช่ใครที่ไหนหากแต่เป็นทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีคู่แข่งร่วมศึกพรีเมียร์ลีกของเรานั่นเองที่พยายามจะอาศัยจังหวะนี้ในการเข้ามาปั่นหัวตัวของทางฟานไดค์ให้เลือกย้ายไปอยู่กับพวกเขาในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์แบบไร้ค่าตัว แต่สุดท้ายตัวของทางฟานไดค์ก็ได้ตอบปฏิเสธโอกาสการย้ายทีมดังกล่าวข้างต้นและเลือกที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมของเราออกไป ผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้ก็คือทางเลวิส สตีลนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันทำงานให้กับทาง Daily Mail แท็บลอยด์ของประเทศอังกฤษที่ซึ่งตัวของทางเชลซีนั้นก็พยายามจะตามเกี่ยวพาราสีตัวของทางฟานไดค์ตลอดรอบปีที่ผ่านมา เวอร์กิลฟานไดค์ได้รับความสนใจจากสโมสรอื่นๆอยู่ด้วยนะสตีลกล่าว ตามที่ทาง Daily Mail ได้ข้อมูลมาก็คือเชลซีเป็นหนึ่งในสโมสรที่พยายามจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้าไปร่วมทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นต์ตอนช่วงซัมเมอร์นี้และอันที่จริงแล้วพวกเขาก็พยายามจะเดินหน้าดีลนี้มาตั้งแต่เมื่อหนึ่งปีก่อนแล้วด้วย แต่ความเป็นจริงที่พวกเขาต้องเผชิญไม่ได้มีการติดต่อพูดคุยกับทางตัวแทนของทางฟานไดค์ก็คือเขาจะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางลิเวอร์พูลนั่นเป็นสิ่งที่ตัวของนักเตะยืนยันมาโดยตลอดมันจึงทำให้พวกเขาแทบจะไม่มีความหวังในประเด็นนี้ นอกจากทางเชลซีแล้วปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่คอยเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย แต่ทางฟานไดค์และทีมงานของเขาก็ไม่เคยเปิดโอกาสให้กับพวกเขาด้วยเหมือนกัน มันถึงขั้นที่มีภาพหลุดการพูดคุยกันระหว่างตัวของทางฟานไดค์กับผู้อำนวยการกีฬาของทางปารีสแซงต์แชร์แมงอย่างทางหลุยส์คอมโปสหลังเกมการแข่งขันที่สนามแอนฟิลด์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งนั่นก็ทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือตามมามากมายแต่สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเพราะการพูดคุยกันในครั้งนั้นของพวกเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายทีมแต่มันเป็นการพูดคุยในแง่ของความสัมพันธ์ทั่วไปเท่านั้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์เรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ของตัวเวอร์กิลฟานไดค์กับทีมของเราอีกเช่นเดียวกันแต่จะขยับมาดูกันดีกว่าว่าใครกันที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นของตัวดาวเตะวัย สามสิบสาม ปีรายนี้ แน่นอนว่าคนที่มีปัจจัยมาเป็นอันดับที่หนึ่งก็คือตัวของทางฟานไดค์เองที่มีความมุ่งมั่นและจงรักภักดีกับสโมสรของเราแต่ในการให้สัมภาษณ์กับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรนั้นเจ้าตัวก็ยังให้เครดิตกับอีกหนึ่งคนที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวดในการตัดสินใจครั้งนี้ของเขา นั่นก็คือภรรยาสาวแสนสวยของเขาและรวมไปถึงบรรดาลูกๆของเขาที่ทำให้เจ้าตัวตัดสินใจฝากอนาคตเอาไว้ในถิ่นเมอร์ซีไซด์ต่อไป ลูกๆของผมเกือบจะเป็นสเกลเซอร์อยู่แล้วนะ ฟานไดค์กล่าว พวกเขาไม่รู้จักอะไรเลยนอกเหนือจากทางลิเวอร์พูลโดยเฉพาะอย่างยิ่งสองคนตัวน้อยของผม ดังนั้นเราสามารถพูดได้เลยว่าทั้งครอบครัวของเรามองเห็นตรงกันในประเด็นนี้ และมันก็ทำให้ผมมีความสุขอย่างมาก มันช่วยให้ผมตัดสินใจได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้น และเรื่องเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญด้วย ผมรักแนวทางการเป็นไปของสโมสรแห่งนี้โดยพื้นฐานอยู่แล้ว และผมก็อยู่เพื่อสิ่งนั้น เราจำเป็นจะต้องยึดหลักการนะ มูลค่าคือสิ่งที่มีความสำคัญมากที่สุด การเห็นคุณค่าในตัวของผมและครอบครัวของผมเองก็ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ผมก็คงต้องบอกว่ามันจำเป็นจะต้องยกเครดิตเป็นอย่างมากให้กับทางภรรยาของผมนะ เราอยู่ร่วมกันเป็นทีมในฐานะครอบครัว เช่นเดียวกันกับครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นอย่างทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลก็ด้วย เราจะต้องโชว์ฟอร์มให้อยู่ในระดับที่ดีที่สุดต่อไป และการที่คุณจะทำได้แบบนั้น มันก็ต้องเริ่มจากจุดเริ่มต้นที่เล็กที่สุดอย่างครอบครัว ดังนั้นมันจึงเป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างพวกเราทั้งหมด เพราะเราต้องการกันและกัน ผมโชคดีนะที่มีครอบครัวที่ดี และมันก็นำมาซึ่งสถานะที่ผมสามารถจะกล้าพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่าเราจะอยู่ที่นี่ต่อไปกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอีกสองปี ครอบครัวของผมก็เห็นด้วยกับเรื่องนั้น ทั้งตัวภรรยาและลูกๆของผม มันจึงทำให้ผมมีความสุขอย่างยิ่งกับการตัดสินใจในครั้งนี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังเกาะติดเกี่ยวกับประเด็นการต่อสัญญาฉบับใหม่ของตัวเวอร์กิลฟานไดอีกเช่นเดียวกัน แต่จะขยับมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ เพราะอย่างที่เราได้ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเขามีการขยายสัญญาของทีมเราออกไปอีกสองปีด้วยกัน ซึ่งนั่นก็จะเป็นเงื่อนไขเดียวกันกับที่ตัวเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้รับ แต่คำถามก็คือแล้วในเรื่องของตัวเลขค่าเหนื่อยล่ะ ฟานไดค์จะได้รับเงินจากทางสโมสรของเราสุดท้ายอยู่ที่เท่าใดกัน หลังจากก่อนหน้านี้ตัวของทางซาร่าเองก็ได้รับค่าเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นจากเดิมที่เขาได้รับอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ ขยับขึ้นมาแตะอยู่ที่หลัก สี่แสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว หากรวมกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างๆที่เขาจะได้รับในการต่อสัญญาฉบับใหม่ ทั้งนี้ทาง The Times สำนักข่าวเชื่อถือได้ของประเทศอังกฤษนำโดยทางพอล จอยส์เหยี่ยวข่าวสายหงส์คนดัง ซึ่งเขาก็เป็นนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดอีกด้วย เจ้าตัวก็มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าตัวของทางฟานไดค์จะได้รับค่าเหนื่อยที่ตัวเลขสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ต่อปี หรือคิดเป็นราว สามแสนแปดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสโมสรของเราในครั้งนี้ เราจะเห็นได้เลยว่าตัวเลขดังกล่าวข้างต้นนั้นมีการขยับเพิ่มจากค่าเหนื่อยที่เขาได้รับก่อนหน้านี้กับทางสโมสรของเราขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ จากเดิมที่เขาได้รับตัวเลขอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้น หรือเรียกได้ว่าเพิ่มขึ้นมาเกือบจะเท่าตัวกันเลยทีเดียว แต่ตัวเลขดังกล่าวข้างต้นนั้นก็เป็นเงื่อนไขเดียวกันกับเคสของทางซาร่าด้วย ก็คือการที่เขาจะได้รับเงินเต็มจำนวนดังกล่าวนั้น มันจะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขหลายต่อหลายอย่างตามเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมที่มีการระบุเอาไว้ค่อนข้างจะมีความชัดเจน อย่างไรก็ตามตัวเลขค่าเหนื่อยของทางฟานไดค์ยังทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดเป็นอันดับที่สามของพรีเมียร์ลีกณปัจจุบัน จะเป็นรองก็เพียงแค่เพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์และอีกคนก็คือในรายของทางเออร์ลิงบราวฮาแลนด์ยอดศูนย์หน้าของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก็เพิ่งมีการเซ็นสัญญาระยะยาวกับทางทีมดังจากเมืองแมนเชสเตอร์ไปหมาดๆซึ่งทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในลีกสูงสุดของประเทศอังกฤษถึง ห้าแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์กันเลยทีเดียว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่ออยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันบ้าง หลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีกระแสข่าวลือออกมาถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของทางหลุยส์ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียของเราที่ซึ่งเจ้าตัวก็กำลังได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและรวมถึงบรรดาสโมสรเงินถุงเงินถังจากทางประเทศซาอุดิอาระเบียที่อยากจะได้ตัวเขาไปค้าแข้งที่ตะวันออกกลาง ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางอิลจิออโนสื่อจากประเทศอิตาลีก็มีการระบุออกมาเลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเรากำลังหันให้ความสนใจในตัวของทางอาเดโมล่าลุกแมนดาวเตะตัวเก่งจากทางสโมสรอัตตาลันตาในเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลี เมื่อตัวของนักเตะเองกำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางต้นสังกัดของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้หลังจากฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วมากถึง ยี่สิบห้า ลูกจากการลงสนาม สามสิบห้า นัดในการแข่งขันทุกรายการโดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูด้วยตัวเองไป สิบแปด ลูกและผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก เจ็ด แอสซิสต์ สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัวของทางดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้เป็นนักเตะที่ค่อนข้างจะมีความสารพัดประโยชน์เมื่อเขาลงเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกไม่ว่าจะเป็นศูนย์หน้าตรงกลางการถ่างออกมายืนเป็นปีกซ้ายหรือแม้กระทั่งการโยกไปยืนเป็นปีกขวาอีกด้วยเช่นเดียวกันกับการถอยลงมายืนเป็นกองหน้าตัวต่ำนั่นทำให้เขาจึงสามารถจะปรับตัวเข้ากับระบบการเล่นที่มีความหลากหลาย ด้านอัตแลนตาเองก็ไม่ได้มีความคิดที่จะขวางทางการย้ายทีมของนักเตะและมีการประเมินมูลค่าของเขาเอาไว้ที่ตัวเลข หกสิบห้า ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ทั้งนี้ตัวของทางอาเดโมล่าลุกแมนเองก็ยังเคยผ่านประสบการณ์การลงเล่นในประเทศอังกฤษมาแล้วอีกด้วย จึงทำให้เขาไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัว ไม่ว่าจะเป็นสมัยที่เขาเคยลงเล่นกับทางชาลตันแอตเลติก เอเวอร์ตัน ฟูลแลม และทางเลสเตอร์ซิตี้ตามลำดับก่อนจะมาลงเอยกับทางอัตแลนตาดังกล่าวข้างต้น ไหนๆก็เปิดประเด็นมาที่เรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ในแนวรุกของเรากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาเกาะติดอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจด้วยเช่นเดียวกัน เมื่ออีกหนึ่งคนที่ก็มีกระแสข่าวพัวพันกับทีมของเรามาเป็นระยะตลอดช่วงเวลาหลายเดือนที่ผ่านมา ก็คือในรายของทางชูเอาเปโดรดาวยิงตัวเก่งจากทางสโมสรไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนนั่นเอง หลังจากเจ้าตัวก็เป็นหนึ่งในคนที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นให้กับทางต้นสังกัดของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ โดยมีส่วนร่วมกับการทำประตูไป สิบเจ็ด ลูกจากการลงสนาม ยี่สิบเก้า นัด ในการแข่งขันทุกรายการ โดยแบ่งเป็นการที่เขาทำประตูเองไป สิบ ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก เจ็ด แอสซิสต์ สิ่งที่ทำให้เขาดูจะได้เปรียบเหนือกว่าตัวเลือกอื่นๆ ก็คือการที่เจ้าตัวผ่านประสบการณ์การลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกอยู่ณปัจจุบันอีกด้วยทำให้เราไม่ต้องลุ้นในเรื่องการปรับตัวของเขาเลย ว่าอุปสรรคใหญ่ที่สุดในดีลนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องค่าตัวของนักเตะ หลังจากทางไบรตันมีการโก่งมูลค่าของเขาขึ้นไปแตะหลัก หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เข้าให้แล้ว นั่นทำให้ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Anfield Watch สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการชี้ชัดออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลของเราได้ถอนตัวจากการไล่ล่าตัวนักเตะรายนี้ออกไปแล้ว หลังจากมันมีการประเมินมูลค่าที่แท้จริงในตลาดซื้อขายนักเตะของเขาออกมา ซึ่งพบว่ามันอยู่แค่เพียง หกสิบเอ็ดจุดสาม ล้านยูโร หรือคิดเป็นราว ห้าสิบสองจุดสาม ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งก็หมายความว่ามูลค่าที่ควรจะเป็นของนักเตะรายนี้นั้น น้อยกว่ามูลค่าที่ทางไบรตันมีการตั้งกำแพงค่าตัวของเขาเอาไว้ถึงครึ่งหนึ่งกันเลยทีเดียว แล้วลิเวอร์พูลก็เป็นสโมสรที่ค่อนข้างจะอ้างอิงกับเรื่องของ Data หรือข้อมูลต่างๆ จึงทำให้พวกเขาไม่คิดจะซื้อตัวนักเตะที่แพงกว่ามูลค่าในตลาดซื้อขายมากถึงหนึ่งเท่าตัวแบบนั้น จึงเป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้ทีมของเราถอนตัวจากดีลนี้ออกมาไปก่อนเพื่อน และเตรียมเบนเป้าหมายไปหานักเตะรายอื่นที่จะมีสนนราคาที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลมากกว่านี้นั่นเอง เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ เพราะอยากจะขอพาเพื่อนๆย้อนกลับมาดูประเด็นร้อนฉ่าที่สุดซึ่งถูกตีออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้กันบ้าง หลังจากสื่อทั้งในประเทศเบลเยียมบ้านเกิดของตัวเควินเดอบรอยน์สตาร์ดังจากทางเดอะใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นคนจุดประเด็นขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยว่า ในตอนนี้ดาวเตะวัย สามสิบสาม ปี ที่เพิ่งจะประกาศอำลาสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ และไม่มีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับพวกเขาออกไปทำให้เจ้าตัวสามารถเลือกย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัว ว่าเขาเองก็ยังคงมีความใฝ่ฝัน อยากจะทำตามความฝันในวัยเด็กในการย้ายมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ของทางลิเวอร์พูล เรื่องดังกล่าวยังได้รับการโหมกระแสออกมาอย่างต่อเนื่องจากบรรดาสื่อสายหงส์ทั้งหลายอีกด้วย และล่าสุดหลังจากที่เราได้เห็นตัวของทางเวอร์กิลฟานไดมีการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรของเราออกไป เขาเองก็มีการโพสต์ภาพของตัวเองลงในหน้าอินสตาแกรมส่วนตัวของเขา พร้อมด้วยข้อความแคปชั่นแบบสั้นๆ แต่ได้ใจความว่ามันเป็นลิเวอร์พูลมาโดยเสมอ จากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นนั้นเองก็มีแฟนบอลตาดีที่เข้าไปสังเกตเห็นเลยว่าหนึ่งในคนที่มีการเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ดังกล่าวข้างต้นด้วย ก็คือตัวของทางเดอะบรอยเอง เมื่อเขามีการโพสต์ตอบในโพสต์ของทางฟานไดเอาไว้ด้วยข้อความว่าขอแสดงความยินดีด้วยเพื่อนร่วมงานของผม ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวข้างต้นนั่นเองก็ทำให้มันมีแฟนบอลมากมายที่นำไปขยายความและตีความกันต่ออย่างเป็นวงกว้าง ว่ามันจะมีความเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวที่ออกมาในช่วงนี้กับทางลิเวอร์พูลของเราหรือไม่อย่างไรกัน หรือมันจะเป็นเพียงแค่การเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นต่อเพื่อนร่วมอาชีพของทางเดอะบรอยเพียงเท่านั้น ซึ่งเราก็คงต้องมาติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิด แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ